ได้ยังครับ นะครับนับมาหนึ่งสองกดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า เอาขึ้นมาเสียบกันหมู ได้ยังเสียงระยะครับ เอาทุบทุบ สองข้างเลยมือเข่านั่นแหละทุบ อ่าเสร็จแล้วข้างหงายข้างหงาย ข้างหงายเร็ว
นอนหงายนอนหงาย หงาย
เปลี่ยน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  ข้างหงายเร็ว ข้างหงายเร็วข้างหงาย
นอนหงายแล้วไปคว่ำแล้วนอนหงายแล้ว
ข้างหงายเร็ว
เช็คคอเช็คคอ
เช็คคอตอนมันอยู่บนหัวนี่เร็ว อยู่บนหัวอยู่บนหัว ดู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  อยู่บนหัว อยู่บนหัว
เก่งมาก
เช็คคอเช็คคอนอนหงาย
เช็คคอเร็วเช็คคอมือมือเงี้ยท้ายทอย
นอนตรงๆนอนหงายนอนหงาย
เนี่ยเราเช็คที่ต้นคอนะลูกสองนิ้วเออเช็ค
อ่า นอนหงายไป นอนหงายนอนหงาย
คอเช็คคอ ได้ยังครับ ได้ยังครับ
อ่าเช็คคอกันเช็คคอเช็คคอ
คอ อ่าหมุนเอาตัวเองอย่างนี้
อ่ามือไขว้กันอ่ายกขึ้น อ่ายกขึ้น
นี่ บัง
เร็วยกขึ้น
ทำไง
อ่ายกขึ้น
อ้าวมาทางซ้าย
ยังไปทางซ้ายมาทางขวาละทางซ้ายทางขวาทางขวาทางซ้าย
มาทางขวา เอาขึ้นอีก
สามรอบยกขึ้น
อ่า
นิ้งหน่องก็ทำไม่เป็นเดี๋ยวให้นี่ไปสอน
อ่า
ทีนี้มาเลยครับสี่ห้าองศา
อ่าตอนนี้เปลี่ยนมายืนค่อมนะเอาหัวเข่ามาสี่ห้าองศาเอา
สี่ห้าองศานี่ดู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 ตัวอย่างเสร็จแล้วยังครับ
อ่าเสร็จหรือยัง
ให้สี่ว่าสี่ห้าองศา นี่อยู่หัวมุมโต๊ะนี่
หัวมุมโต๊ะหัวมุมโต๊ะ
ไหม เออ โอเค
เอามือขวาจับที่ท้ายทอย
เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อนเช็ค
เช็คกำลังมือกัน
เช็คกำลังมือก่อน
ลืมไปลืมไป เช็คกำลังมือกัน
เช็คกำลังมือก่อน
เช็คกำลังมือก่อนเช็คกำลังมือ
ตั้งตั้ง
อืม
ก่อน
อ่า อ่า เช็คกำลังมือก่อน ตั้งตั้ง
อืม
อ่าเช็คแล้วเสร็จแล้วอยู่ในท้อง
อืม เอา
เสร็จแล้วยังครับ
มือขวาจับท้ายทอย
มือขวาจับ
มือซ้ายจับปลายคางมือขวาจับ
อ่าดูนี้ ดูนะ เอามือขวาตรงนี้นะ
อ่าตั้ง
ดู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 
มือขวาจับท้ายทอยมือซ้ายจับปลายคาง
หนูหนูนั่งไม่ถนัด
นั่งย่อๆฮะ
หนูก็นั่งไม่ถนัด
เป็นยังเป็นยังนอนเถอะ
เสร็จยัง
เหมือนมีปัญหาเดี๋ยวจะมาแก้ให้เอาเลยทำเลยทำเลยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยังครับ
เอาเอา อ้าวตั้งท่าไว้ หันหน้าไปทางโน้นทางฟากกบนั่นหันหน้าไปทางฟากกบนั่น อันหนึ่ง
เอาเด้อหนึ่งสอง
อ่า สองสามอึ๊บ อ่า
เออ อ่าเชิญ
โอเคเอาสลับข้าง
ไม่ยากไม่ยาก
เออ
อ่าตอนนี้มือซ้ายจับท้ายทอยมือขวาจับปลายคาง
มือซ้ายมือซ้ายจับท้ายทอย ท้ายทอย มือนี้นะ
แม่น้ำแม่ซื้อของให้ยาย
เอามือขวานี่จับท้ายคาง
ได้กี่ท่าก็เอากี่ท่าไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมีทวนอยู่
เอาเนอะ ปุ๊บ
อ่า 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 อ่า
เห็นแล้วเราเช็คเช็คเช็คดู
ยกมือขึ้น
โอ้
ยกมือขึ้น
โอ้
อ่า อ่าต่อไปเป็นท่ากอดท่ากอดอ่ากอดอกเป็นสามเหลี่ยม
กอดอกกอดอกอย่ามัวมองเพลิน
อ่ากอดอก
ตัง
คุณหมอมาอยู่ด้านขวามือ
อะไรกัน
อยู่ด้านขวามือ ด้านขวามือด้านขวามือกอดเป็นสามเหลี่ยม
แก้วแม่หล่น
กอดเป็นสามเหลี่ยม
มาทางซ้ายนี่เห็นไหม
กอดเป็นสามเหลี่ยมป้องกันตัวเอง อ่า
เสร็จแล้วยังครับ
อ่าเสร็จแล้วโอเค
เสร็จแล้วครับเอามา
อ่ากิ้งอ่ากิ้งมาเอามือจับปลายคาง
ชูนิดเดียวกัน
จับกำปั้น
นี่ก่อน ท่าไล่ก่อนท่าไล่ก่อน
จับกำปั้นอ่า
โอเคนะ เอามือที่ที่จับพยายามกระดูกข้างหลัง
มีตัวดีดูพระอาจารย์ให้เรียบร้อย เรียบร้อยก่อนแล้ว
ไว้ตรงกระดูกสันหลังนี่
นี่นะนะ แล้วก็แล้วก็ดันไป อ่า
กิ้งไปเลยอึ๊บอ่า
อ่าสามครั้ง
กิ้งไปเลยอึ๊บอ่า
อ่า ได้ยังครับได้ยังครับ
อ้าวยก
เสร็จแล้วยังครับคนที่เสร็จแล้วยังครับ
โอเคนอนตะแคง
นอนแข้ง
อ่าไม่ต้องเช็คกำลังขาละ
เดี๋ยวเช็คกันขาก่อน
อ่าคนไข้รอเยอะละไม่ต้องเช็คละไม่ต้องเช็ค
กำลังแข้ง
นอนตะแคง
ซ้าย
นอนตะแคงงอเข่าข้างบนงอข้างบนงอขาซ้ายงอ
ดูเซ่ท้องฟ้าสีอะไร
ขาซ้ายงอ
ขาซ้ายงอขาซ้ายงอ
ขาขาล่างเหยียดตรงๆอืม
ข้างเหยียดตรง ได้ยังครับ ได้ยังครับเอามือของคนไข้มาอย่างนี้จากนี้ นี้มาที่นี้
อ่าโอเค เสร็จแล้วเอามือสอดเข้าไปเลย
เอ๊ มือสอดเข้าไปอย่างนี้
หนึ่งสองสามอึ๊บเลย
หนึ่งสองไหม
อ่า
ได้ไหม
อ่าสลับข้างโน่นหันหน้าไปทางท้องนานั่น
สลับข้างสลับข้างสลับข้างเร็ว
หน้าไปทางท้องนานั่น
ขาขวางอขาขวางอเด้อ ขาขวางอ
ขาข้างบนงออ่าขาข้างบนงอ ขาขาขวางอขาซ้ายเหยียดตรงๆหน้าดูเพดานหน้าดูเพดานเออถูกแล้วนะหนึ่งสองสามเอาเลยหมุนเลย เออนั่นเออเออนั่นน่ะพี่เขาก็ทำถูกไม่ใช่ได้
สาม
อ่า โอเคต่อไปลุกนั่ง
ลุกนั่งท่านั่งท่านั่ง
หันหน้าไปทางโน้นหันหน้ามาทางนี้
นี่ท่านั่งไก่ย่างภูเขา
เดี๋ยวใจเย็นก่อนรอรอหน่อยรอหน่อยหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางคุณวงนี้ตรงข้างหน้าเนี่ย หันหน้ามาทางกระดาน อ่า
ไก่ย่างภูเขา
อ่ายกแขนขึ้นเช็คกำลังเช็คกำลังแขน
แขนขึ้นเร็ว เช็คกำลังแขนเอาตั้งอยู่
เช็คกำลังแขนก่อน
อือ ตั้งตั้ง
ไม่มีแรงแขนเลย
อือ
อ่า
โอเคนะ
โอเค
ภูเขาขาขวา
ไม่ใช่
ซ้ายอ่ะ
เออเออเออยกเข่าเข่าเข่าขึ้นข้างหนึ่ง ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง
มามา
ยกเข่าขึ้นข้างขวาข้างขวายกขึ้น อ่าเอามือมือขวา
ยกขาตั้งขึ้น
ล็อกตรงปลายคาง มือซ้ายจับท้ายทอยมือซ้ายจับท้ายทอย
มือซ้ายจับท้ายทอยนะ
อ่าโอเคโยกดูดูดูหนึ่งสองสามอึ๊บอ่าหมุนเลย
ต่อ
อ่ะต่อไปเอามือซ้ายเข่าซ้ายขึ้นเข่าซ้ายยกขึ้น
ซ้ายยกขึ้น
เฮ้ยเก่งจังเลยหนูเนาะ
เข่าซ้ายยกขึ้น อ้าวมือซ้ายล็อกท้ายทอย
ได้ยังได้ยัง
มือขวาจับท้ายทอย มือซ้ายจับไปคางมือขวาล็อกท้ายทอยหนึ่งสองสามอึ๊บไปเลย
ไปลงเตรียมลงเรียน
โอเคเช็คกำลังแขนดูไก่ย่างภูเขา
โน่นคู่เขา
อ่า
จองยืน
อ่า โอเคมีแรง โอเคต่อไปอันนี้ท่าบาร์เบอร์บาร์เบอร์บิดหัวบิดหัว
เบอร์ เบอร์
อ่ามือซ้ายจับไปคาง
เดี๋ยวจะให้คอหลุดเลย
มือขวาจับที่ท้ายทอยหน่อยหนึ่งล็อกท้ายทอยอ่ะอ่า อ่า อ่าโอเคสายหัวไป
สายหัวไป
อ่ายกนั่งหลังตัวตรงนั่งหลังตัวตรงตรงหลังซื่อๆหลังซื่อๆอ่า
สายหัวไป
อ่าข้างท้ายอ่า
โอเคนะ
โอเคโอเคต่อไป อ่าถ้าเป็ดถ้าเป็ดอ่า โอเค อย่าเท้าตรงๆอย่าเท้าให้ตรงๆอย่าเท้าตรงๆอ่ะยกยกแขนดึง อ่า เอาเอาตะแคงขาตะแคงขา อ่า อ่ายกขึ้น
ยืนไงยืนขาไปไงขายืนที่ลูก
ยกขึ้นยกขึ้นอืด อืดอ่า อ้าวเอาเข่าชนกันท่าเป็ด
ถ้าเป็ดถ้าเป็ด
ท่าเป็ดท่าเป็ดใกล้เสร็จท่าเป็ดท่าเป็ด อ่าว่าเป็นสามเหลี่ยมอ่าเอาเข่าชิดกัน
อ่า
อ่า
ครับ
คนนอนอ้าปากด้วยคนนั่งอ้าปาก
อืบหนึ่งสองสาม
อ่ะ อ่ะอ่า อ้าวถ้ามือมือมือประสานท้ายทอยยกขึ้นอ่ะ
มือประสานท้ายทอย อ่า
เอาอย่างท้ายมือยกขึ้นอึ๊บ
อ้าวเอาข้าง มือประสานท้ายทอยอีกรอบหนึ่งอ่าเอาเข่าลอง สอดตรงบนอ่าอ่าโอเครอรอหน่อยรอหน่อยแป๊บเดียวรอกัน
ได้ยังได้ยัง
อ่าท่านี้ท่าหนึ่ง หายใจเข้าแม่นแม่นหลักกับแม่นนะโอเคหายใจเข้า หายใจออกปึ๊บอ่า ลงเลย หายใจเข้าหายใจออกอ่าต่อไปนั่งขัดสมาธิ ท่าสุดท้ายละหัวไฟหงเราระวังตกเตียงนะใครอยู่บนเตียงอ่ะ อ่าเอาเข่าล็อกเอาเข่าไหน อันนี้เข่าล็อกกันได้อ่าเข่าขวาเข่าขวาล็อกเข่าเข่าขวาล็อกเข่าขวา อ่ามือซ้ายสอดใต้รักแร้มือขวาดัน อ่าหมุนไปทางขวาหมุนไปทางซ้ายเอาพร้อมหรือยัง ตึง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  ตึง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 อึ๊บอะไร อ่าโอ้โห หงายหลังเลยนะล้มเลยเนี่ยไม่ได้ล็อกแน่นๆเลย คุณคุณหมอกับคุณคนไม่เท่ากันนะอ่าสลับข้าง อ้าวเอาเข่าซ้ายล็อกเข่าซ้ายขาซ้ายล็อกเข่าซ้ายเดี๋ยวจ้าจ้ากันมือขวาสอดรักแร้มือซ้ายดันมือขวาดึงหมุนอ่า โอเค เอาตามอ่า อ่าอะไรนะหงไฟหงแตง แตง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  แตงแตง แตงแตงดังอึ๊บเอาเลยโอ้โห หงายหลังกันหมดเลย อ่าก้มมาข้างหน้า หน้าเหยียดมือตรงๆ ไป โอ้โห ทำเวลาได้ดีมากเลย โอเค เอาหันหน้าเข้าหากัน หันหน้ากันไฮไฟบอกโอ้โหทำไมคุณเก่งจริงๆเลย คุณยอดทำได้เนี่ยโอ้โห ยอดเลยอ่ะสุดยอดเก่งจริงๆอ่ะ อ่า เก่งจริงๆเลยอ่าคุณทำได้คุณเก่งจริงๆเลยโอเคตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือครึ่งครั้ง อ่าตอนนี้เวลาสิบโมงห้าสิบห้านาทีอ่าเรากินข้าวกันกี่โมงนะ
กี่วัน
หกโมงอ่ะ
จับกันเลยเหรอไม่เห็น
กินข้าวหกโมงอ่ะตอนนี้เรา
อ๋อ
ให้พักเบรกสิบนาทีก่อนนะเก็บเก็บผ้าเก็บผ่อนเดี๋ยวมารวมกันอีกสักสิบนาทีมารวมกันที่นี่เดี๋ยวเราก็จะมีพิธีมอบของนะแล้วก็
มาละ
ให้เจ้าภาพที่มาวันนี้ ได้คุยอะไรทักทายอะไรกับพวกเรานะ ไป เก็บเสียพับก่อนแล้วเข้าน้ำสิบนาทีนะเรามาพบกันที่นี่นะ
เก็บเสื่อวางให้เรียบร้อยเก็บเสื่อวางให้เรียบร้อย
หมอหมอหมอจรัส เซฟเลยเซฟแล้วบันทึกเป็นเดือนนะไม่ใช่เป็นเดือนนะเป็นปีนะตลอดนะ อ่าได้ได้
แมสของใครเก็บไม่เรียบร้อย
เซฟ
เดี๋ยวเริ่มกิจกรรมของเขาได้เลยพระอาจารย์ให้เบรกเด็กเบรกแล้วเดี๋ยวเตรียมกิจกรรมของน้องได้เลย เดี๋ยวเด็กไปห้องน้ำแป๊บนึง ให้เด็กไปดื่มน้ำปัสสาวะแป๊บเดียว เอ๊ะการน้ำร้อนนี่ยังไม่ได้คนสวยทำนี่มันไม่ร้อนเลยเนี่ย แม่กบจะเอาน้ำร้อนมามัวพิชบาเขากำลังจะเสียบ เสียบแล้วกดด้วยนะ คนสวยไม่เสียบนี่ไม่ได้กินเลยเนี่ย ไม่ กาแฟก็ยังไม่หมดเลยมัวจะนั่งฆ่าไก่บดอยู่ เดี๋ยวก่อนแม่กบกินกาแฟให้หมด
เชิญครับหลวงพ่อข้างล่างมาเที่ยวหาเด็กบ้างครับมีเด็กเยอะเลยนะ มาแจกของมาแจกวันนี้มีเจ้าภาพครับมาจากอะไรนะสมาคมนาวาล่องแก่งกันซิ่งครับ แจกมาด้วย
นาวราแก่งซิ่ง
เจ้าภาพเป็นสาวเด็กอะไร เยอะมากคุณนะ นี่สอนเด็กนวดครับ ลืมปิดนะนี่